ทักษิณบอกผมกลับแน่นายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า คนค่อนประเทศอยากให้ทักษิณกลับประเทศเหมือนกันคุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อการที่ทักษิณประกาศจะเดินทางกลับประเทศไทยโดยบอกว่าผมกลับแน่เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับก็อย่างที่ทราบว่าประเด็นของประยุทธ์กับทักษิณนั้นเกิดขึ้นมาอีกครั้งหลังจากเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้อภิปรายตอบโต้ นายแพทย์ชลน่านในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็ไม่ได้เอ่ยชื่อทักษิณนะแต่ก็รู้ว่าพูดถึงใครบอกว่าถ้าถ้าถ้าแน่จริงอะไรแบบนี้นะก็กลับมาให้ได้สิเป็นการพูดในทำนองนั้นทักษิณก็เลยบอกว่าผมกลับแน่นะครับ พร้อมกับแซะนะครับว่า ในใจของพลเอกประยุทธ์นั้นจะมีทักษิณอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าชอบพูดถึงทักษิณเหลือเกินนะเขาพูดแบบนั้น และหลังจากนั้นนะ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าปากเขามีไว้พูด ทุกคนก็พูดได้หมดนั่นแหละ ก็เป็นการตอบโต้เมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่จะเดินทางเข้าไปในห้องประชุมของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรับมือศึกการอภิปรายหรือว่าศึกซักฟอก เนี่ยคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับว่าตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยนะครับก็มี พลเอกประยุทธ์แสดงให้เห็นชัดเจนนะฮะว่าจะอยู่ในอำนาจต่อไปอย่างแน่นอนนะครับก็คือจะสู้ศึกการเลือกตั้ง ส่วนคุณทักษิณก็ประกาศชัดเจนว่าผมกลับแน่ แต่ทักษิณนั้นไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นกลไกของพรรคเพื่อไทยกลไกของครอบครัวพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่รู้ว่าจะจะมีความเชื่อมโยงกันตรงนี้เนี่ย ขนาดไหนอย่างไร แต่นั่นแหละครับก็สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองไทย เอ่อเรื่องของสถานการณ์การต่อสู้ทางด้านการเมืองมันก็ยังวนๆเวียนๆอยู่นะฮะ นะสมัยก่อนนู้นนะครับสมัยก่อนนู้นก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณกับ คู่ต่อสู้หลักก็คือประชาธิปัตย์ นึกออกไหมครับประชาธิปัตย์ แล้วก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองนะครับไล่ตั้งแต่กลุ่มพันธมิตรคนเสื้อแดงกปปส วิวัฒนาการของการเมืองมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยซึ่งก็คือเป็นตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นเป็นโครงสร้างเดิมนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจากประชาธิปัตย์ซึ่งก็ drop ลงไปกลายมาเป็นสามปอ เริ่มต้นจากคสช.ตอนนี้ก็มาเป็นสามปอ โดยที่มีพรรคขนาดกลางและก็พรรคขนาดเล็กห้อมล้อมอยู่นะครับซึ่งพรรคขนาดกลางและพรรคขนาดเล็กเหล่านี้ก็มักจะวางบทบาทหรือว่าจุดยืนทางการเมืองนะครับ ที่พร้อมที่จะไปทางนั้นก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลนะครับเชื่อได้ว่า หลังจากนี้การต่อสู้ทางการเมืองที่จะ นำไปสู่การเลือกตั้งในอีกสักประมาณกี่เดือนนี่คุณผู้ชม เจ็ดแปด เดือนนะครับ เชื่อว่าน่าจะดุเดือดและก็เข้มข้นอย่างแน่นอนพูดง่ายๆก็วัดกันไปเลยวัดกันไปเลยนะครับ วัดกันไปเลยว่าจะประยุทธ์หรือว่าทักษิณนะ เพียงแต่ว่าของทักษิณเนี่ยมันก็จะมีในลักษณะของภาพตัวแทน นะ ของเอ่อก็เลือกเพื่อไทยสินะก็เลือกครอบครัวเพื่อไทยเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นลูกสาวสุดที่รักของคุณทักษิณอยู่แล้วนะ ถึงนาทีนี้ ก็อาจจะต้องวัดวัดกันไปใส่กันไปเลยนะครับสำหรับประเทศไทยว่าจะเอาใครหรือไม่เอาใครแต่ถึงแม้ว่าชนะการเลือกตั้งนะครับสมมติว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์แล้วคุณทักษิณจะได้กลับมา หรือไม่นั้นเนี่ยมันก็ยังมีเงื่อนไขของกระบวนการยุติธรรมนะครับมันไม่ใช่หมายความว่าเลือกตั้งแล้วจะพ้นผิดไปเลยหรือจะต้อง set zero หรือจะต้อง ปรองดองเหมือนกับที่เคยพูดก่อนหน้านี้หรือไม่โอ้โหประเทศไทยของเราหลังจากนี้ เดิมพันไม่ซ้ายก็ขวานะเหรียญมีแค่สองด้าน จะเลือกข้างไหนคุณผู้ชมแล้วครับเลือกเอาไว้แล้วหรือยังครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับเราสั่งเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับหนึ่งชุดเราขายแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่อ่ะพูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้งสามร้อยห้าสิบกรัมเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ เอ่อพอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง เอ่อ การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ไม่ไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ดสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ